เอาละครับที่เห็นกันอยู่นี้นะครับ ดูฟรีทุกคนเลยนะครับ ไม่มีใครเสียตังค์มาดูแม้แต่คนเดียวนะครับ สิทธิพิเศษแบบนี้ไม่ได้เป็นเพราะว่าเกิดปีฉลู หรือว่าเกิดปีระกา ซึ่งสมพงษ์กับปีมะเสงนี้นะครับ แต่เป็นเพราะว่าเป็นสมาชิกแฟนเพจ Passion to Proud นะครับ แล้วก็มาร่วมสนุกในกิจกรรมในเว็บไซต์ของเรานะครับดังนั้นถ้าหากอยากโชคดีแบบนี้ ไม่ต้องดูวันเดือนปีเกิดนะครับ เข้ามาคลิกไลค์ในแฟนเพจของ Passion to Proud
เธอเธอเท่านั้น ที่จิตใจฉันยังมั่นรักเธอหลงละเมอ
ประทับใจมากค่ะ ขอบคุณรายการมากนะคะ ที่จัดกิจกรรมดีๆ อย่างนี้มาให้ค่ะ
ค่ะ ดีใจค่ะ ที่ได้มาดูสนุกมากค่ะ
แล้วก็ขอบคุณรายการพาวไนท์ค่ะกับกิจกรรมดีๆ อย่างนี้ค่ะขอบคุณมากค่ะ
ค่ะ ค่ะ
รู้สึกว่าเพลงสุนทราภรณ์เนี่ยเป็นเพลงที่ เหมือนเป็นมรดกของไทยอย่างหนึ่งไม่ว่าจะวัยรุ่นหรือว่าจะวัยวัยไหนก็สามารถฟังสุนทราภรณ์ได้เหมือนกันมีความไพเราะเหมือนกันค่ะขอบคุณมากๆเลยค่ะขอบคุณรายการพาวแล้วก็ เจ เอส แอล ที่จัดกิจกรรมดีๆนี้ให้แฟนคลับค่ะ
ก็สนุกมากค่ะประทับใจมากค่ะแล้วก็คือสมัยเด็กๆก็เคยได้ฟังเพลงก็ชิแบบว่าคุ้นชินกับเสียงเพลงเนี้ยค่ะทีนี้ว่าวันนี้มาฟังการแสดงมีทั้งความประทับใจเอ่อความเสียงหัวเราะ ความซาบซึ้งการแสดงที่สมบูรณ์แบบขอบคุณมากเลยค่ะ